อ่ะมาสวัสดีมิตรรักแฟน ARK วันนี้เราก็อยู่กันใน Ark Ascended Mod ใน part สุดท้ายกันแล้วครับ ก็วันนี้เราจะมาตีไอ้เจ้าบอสจบเกมกัน ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า วันนี้เรามากับโดมินิกริปเปอร์สองตัว แล้วก็ โทนี่ดากอนอีกสามตัว ส่วนอีกหกตัวก็จะเป็นโดมินิกดีโลครับ ผมก็ไปไล่จับมา มา จะไหวไหม คือตอนนี้ผมปรับภาพเป็น low ครับ เพราะว่า ไอ้เจ้าพวกนี้มันมี skill เดี๋ยวการ์ดเราจะไม่ไหวครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเนี่ย ถ้ามันปล่อยออกมาพร้อมกันอ่ะ เออ ไม่ได้นะ เออเราจะขี่ตัวไหนดีครับ ขี่ ริปเปอร์ดีกว่ามั้ง มันอยู่สูงหน่อยอะ มา ไหวไหมครับเพ่ บอส เอามันตรงนี้ เออไว้เลข เอ้า มันลากใส่ ช่องไม่ได้เหรอวะเนี่ย โอ้โห ไหวไหมครับพี่ ไป ลุยเลยนะไอ้น้อง เอาดิ ฆ่ามันน้อง ฆ่ามัน เอาไฟไปกินไอ้บอส โอ้โห ชิบหายแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โห แม่งเยอะแยะ เดี๋ยวมันเสกอะไรมา อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระตุกกระตุก โอ้โห โอ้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 อยาอยาอยา อุ้ย โอ้โห นึกว่ามันจะเด้ง เฮ้ย ไอ้บอสแม่งเสกลูกน้องออกมา โอ้โห แม่งแม่เจ้า เออ เดี๋ยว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  กูจะตาย เอาไฟไปกินดิไอ้บอส มึงปล่อยอะไรมาวะ เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห แม่งของเราตายหมด เชี่ยแม่งทำไมโหดงี้วะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวไอ้บอส บอสจ๋า อย่า อย่านะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ บอส บอส อย่านะจ๊ะ กินยาดิ เฮ้ย เสกอะไรมา หืมเสกอะไรมา เอาไฟไปแดกดิ เฮ้ย โอ้โห ทำไมของเราแม่งตายหมดวะ เดี๋ยวบอส <laughs> บอส เอาไฟไปกินเลย เอาไฟไปกินเลย โอ้แม่งดอกละสองแสนคือบ้า เฮ้ยเดี๋ยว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  ไฟไปกินดิ มึงเอาไฟไปกินดิโอ้โหแม่เจ้า เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเราไม่มีตัวช่วยแล้วครับ เอาไฟไปแดกเลย เอาไฟไปกินเลยไอ้บอส เอาไฟไปกิน เฮ้ยรีบตายหน่อยดิวะเองอะ โอ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายไม่ได้ บอส อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแม่งเสกมารัวๆเลยอะ เฮ้ย ยังไงวะ ยังไง เดี๋ยวดิหนีไฟมันก่อนดิ ปารัวๆ <laughs> ทำได้อย่างเดียวคือปารัวๆ เอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวจะตาย อุ้ยอู้เกือบ เกือบ เกือบเดี๋ยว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  เดี๋ยวเองแม่เจ้าแม่งอย่างโหดเลย เอ้ยดีก่อน เดี๋ยว อะไรวะ ไหนอะบอสอะจะตายแล้วนี่ เอ็งตาย โอ้แม่เจ้าดอกละสี่แสนหก เกือบไม่รอด ตูเกือบไม่รอด ไอ้บ้าแม่งโคตรโหด โอ้โดมินิกเราตายหมดเลยอะ แม่งเกือบปั๊มยาไม่ทัน โอ้ได้อะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย อ้าวนี่อะไรอะ เดดไนท์อ้าวแสดงว่าบอสมันขี่ได้เหรอ นี่กอริลล่าว่ะ โอ้โหกระสุนเพียบเลย อ้าวแล้วไหนอะบอส ให้เราขี่อะ มีแต่อาน แสดงว่าเอ่อ ต้องรออัปเดตเหรอ ผมว่ามันไม่ได้จบแค่นี้ว่ะ ดูดิของเราตายหมดเลยอะ แม่เจ้า <gasps> ยังโหดเลยบอส โดมินิก กี่ตัววะเนี่ย สิบตัวสิบเอ็ดตัวครับ แม่งเหลือรอดตัวเดียวคือตัวที่เราขี่ <laughs> เออ แม่งเอ้ย ไปกลับบ้านดีกว่า แม่งโคตรหนักเลยอะ จบแล้วครับ เอาทำไมเองวิ่งช้าละเองไม่วิ่งไวๆหน่อยอะ อ๋ออันนี้ก็ทิ้งไปเลย ทิ้ง เฮ้ยมันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ อ่าทิ้ง อ่ะช่างมันทิ้งแค่นี้ก่อน ไม่ได้ครับทำไมมันวิ่งช้าอย่างนี้วะเนี่ย โอ้โหพี่น้องอ่า เฮ้ยวิ่งหน่อยดิเอง ไอ้บอสแม่งโหดมาก หรือว่ามันสุ่มวะ เอออันนี้ผมไม่แน่ใจวะ เอ้าทำไมมันไม่วิ่งครับ ไม่เดินช้าอย่างนี้เอง หืมไม่เดินช้าอย่างนี้ วาร์ปกลับเลยดีไหมเนี่ย วาร์ปกลับเลยดีไหม เฮ้ยไม่ได้ครับมันวิ่งช้ามากเลยอะ มันไม่วิ่งอะ เอาทำไมถึงเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เออ แม่เจ้าวิ่งกลับก็ไม่ได้ วาร์ปกลับก็แล้วกัน อ่ะเรียบร้อย โคตรโหด ไม่ได้ครับ เหลือตัวเดียวอ่ะ อ่าบอสเดดไนท์ อันเดียว กอรินอกนั้นริปเปอร์ เอ่อยังไงต่อแล้วครับทีนี้ เอาเต็ม <laughs> เต็มแล้วเหรอวะ อ่า เอ่ออ่ะ ไหนๆก็จบแล้ว เรามาลองนี้กันดีกว่า บอส เองจะไหวไหม มา ไหนๆก็จะจบแล้ว พวกเอง รุมกระทืบมาหน่อยดิ เองจะไหวไหมวะ บอสธรรมดาเนี่ย ไปละ <laughs> ไปละ เอาดิ ฆ่ามันเออ ไป สอยมัน เออนั่นแหละ รุมกระทืบมันเออ ไหวไหมวะเอง ตายหากันหมด ไปฆ่ามัน อื้อหือไหนเม เอาดิ เจอสาม guardian อะ ไหวไหมสาม guardian guardian ไหวไหม ลุย ระเบิดระเบ้อระเบิดระเบ้อ ระเบิดระเบ้อ โหยังไม่ถึงครึ่งเลยนะเนี่ย เอาดิ <laughs> เอาดิ เฮ้ยเราไปอยู่ข้างบนดูมันดีกว่าวะ เออโล่งเลย ริปเปอร์จะลงไปเหรอเอง เองลงไปมันก็ไม่รอดดิ เอาดิ เอาดิสาม guardian อะ ตัดมัน โอ้แม่งปล่อย skill รัวๆ ไหวไหมจ้าน้อง โอ้โหหมดบ้านแม่งรุม ยังไม่ตายเหรอวะ มันติดรั้วนั่นน่ะ ไอโดแม่งตายแล้วไปครับลุย สุดท้ายท้ายสุด ไป ไฮโดรแม่ง ไอ้บอสมันเอาเรื่องเลยนะเนี่ย ดู เอาดิ เอามันดิ ตายมู เดี๋ยวแม่งพังบ้านกูแน่วะ <laughs> เฮ้ยมันไปติดรั้วนี่ว่ะ เฮ้ยไอ้ริปเปอร์เองไปช่วยมาหน่อยไหม เอาดิ หมดบ้านยังสู้มันไม่ได้เลยอะ ตัวเดียวอะ ไอ้บอสในเมย์อะ ไปสู้มันไม่ได้หรอก มานี่บาริปเปอร์ สอยมันดิ กระโดด เองไม่กระโดดแล้วนี่ เอื้อ ไม่รอดหรอก ดูดิแม่ง อะไร จับขัง <laughs> จับขัง มองอะไรไม่เห็นเลย วุ่นวะวุ่นวาย เผาแม่งเลย ดู เผาแม่งเลย เต็มไปด้วยควันขโมง อาเดียนแม่งสู้ไม่ได้เลยเนี่ย เรื่องของเราตายนั่นน่ะ ไอ้แมมยังไม่ตายเลยอะ เอาดิ อาเดียนมันก็ถึกเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่มันตีไม่ค่อยเข้าครับ ตายหมดบ้าน ไประเบิดระเบ้อ ระเบิดระเบ้อ สอยมันดิ ลุมสอยมัน ไอ้ลุมสอยมัน เฮ้ยตัวเดียวยังไม่ตายเลยเอง <laughs> ควัน ควันไฟ ควันไฟ ไฟไปแดก ไฟไปแดก ไฟรัวๆไฟรัวๆเจ้าแห่งการ เจ้าแห่งเพลิง ไฟรัวๆครับ ตายหาแล้วเองอะ โดนไฟเผา รุมกระทืบ เออ เรียบร้อย ดูไอ้เต่า <laughs> หมดบ้านอะ สู้ไม่ได้ครับหมดบ้านก็ยังสู้มันไม่ได้เลยอะ เอาไอ้เต่า ไอ้เต่ากับการเดียน เออ <laughs> เหลือเลือดแค่แปด แปดร้อยมั้ง เออ อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับ Ark Ascended Mod Prime Chaos ก็เขาน่าจะมีการอัปเดตต่อครับ เพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์ คือตะกี้เราก็ได้อ่านของบอสมา แต่ก็ไม่มีตัวบอสขี่ แล้วก็ของที่ drop จากบอส Nightmare ก็เปิดไม่ได้อีก หนึ่งอัน ต้องรอให้เขาอัปเดตจนกว่าจะสมบูรณ์ครับ คงอีกนานอะ อ่ะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อน